เพื่อนชื่อว่าไอฟ้าหรือที่ทุกคนรู้จักว่ามันคือไอลิงมันคิดว่ามันเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้เพราะงั้นวันนี้ผมเลยวางแผนมากกว่าหนึ่งร้อยวิธีในการทำลายความมั่นใจของมันมาดูว่าผมจะทำสำเร็จหรือไม่ฝากกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์และคิดว่าผมจะแก้มันสำเร็จหรือเปล่ากดหนึ่งมาเลยและที่สำคัญฝากแชร์ด้วยไปดูอ้าวคุณผู้ชมครับเห็นตรงนู้นแม่คืออะไรนะฮะ เห็นแล้วยังไม่กดอีกเหรอกดปุ่มไลค์ไม่งั้นเดี๋ยวโดนจิ้มตานะ เอาล่ะทุกคนพร้อมหรือเปล่าในการเริ่มแผนการวันนี้บอกเลยว่าภารกิจของเราเนี่ยคือการทำลายความมั่นใจของเพื่อนของผมเว้ยมันคิดว่ามันเท่มันเบียวมันเก่งที่สุดในโลกใบนี้ปะโธ่เดี๋ยวมันเจอผมขออนุญาตไปหามันก่อนมันอยู่ฝั่งนู้นเว้ยตอนเนี้ยเออเออเออนั่นไงอยู่ข้างหน้าผมคุณผู้ชมแต่เพื่อความเนียนขออนุญาตออกเกมก่อนเลเลเล เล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 ดีออกเกม easy
โอ้ยเอ้ยเอ้าไอ้มิสเตอร์เลียมันออกเกมไปแล้วเหรอเฮ้ยวันนี้ก็ไม่มีอะไรทำอีกแล้วเนี่ยเออของมันตายหมดแล้วอ่ะอ่ะ monster ก็มีแต่อะไรไม่รู้อ่ะโหดสุดก็ Warden มังกรกระจอกอ่ะตีตีจนแบบไม่รู้จะตีไงแล้วอ่ะเบื่อเบื่อเบื่อไม่อยากเล่นแล้ว
สุดจัดเลยเหรอมันมาชาวบ้านมามามาหมู่บ้านเพื่อฆ่าชาวบ้านเพื่อแก้ความเบื่อ
มาพวกแกพวกแกจะไปไหนบอกฉันมาสิว่าไม้ค้ามันมีอะไรดีพวกแกน่ะเอาแต่อยู่แต่หมู่บ้านทำไมไม่ไปมาฆ่ามังกรดูแล้วจะได้รู้มันน่าเบื่อแค่ไหนแล้วพวกแก
ไม่ได้การแล้วว่ะคุณผู้ชมผมว่าอย่างนี้เราต้องแบบปกป้องหมู่บ้านปกป้องชาวบ้านหน่อยผมขออนุญาตสร้างบ้านหมู่บ้านขึ้นมาอีกหลังนึงเลยละกันเราจะต้องสร้างหมู่บ้านปริศนาขึ้นมาครับบอกเลยว่าหลังนี้เนี่ยแหละถ้ามันมาเจอแล้วก็เออโดนดีไม่ตายดีก็คือพิการไปเลยอะรอเบิงนะคุณผู้ชมเอาล่ะตอนนี้คือเราสร้างใกล้เสร็จแล้วถ้าถามว่ามันเป็นปริศนายังไงเป็นบ้านลึกลับยังไงลองดูนี่ครับผมมาใช้น้ำยาที่ชื่อว่านี่นี่นี่ Speed Potion of Gigantic หรือที่แปลว่า Giant นั่นเองเอาล่ะนะผมจะทำการปาแล้วนะวืบปั๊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 บว้าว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 แล้วตอนนี้บ้านหลังที่เราสร้างมาเนี่ยกำลังจะพังทลายไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้มันได้กลายมาเป็นบ้านหลังนี้แล้วยังไงล่ะโอ้ my god
เฮ้ย โอ้เดี๋ยวนะนั่นมันอะไรอ่ะหรือว่านั่นคือสิ่งที่เราปรารถนานั่นคือสิ่งที่เราปรารถนามาทั้งปวงอย่าบอกว่าวันนี้มีบอสสุดแกงอยู่ <laughs> ได้เวลาแล้ว
โอ้โหโอ้โหคุณผู้ชมว่ามันคิดว่าไงผมว่าตอนนี้คือมันก็แบบใจมันคงเต้นตึกตักตึกตักอยากสำรวจมากๆเลยอะดิ
โอ้ ได้เวลาแล้วที่เราจะเข้าไปสำรวจ ตอนนี้นะผมคือจุดสุดยอดของผู้เล่น Minecraft ไม่ว่าสิ่งใดผมจะต้องการที่ผมต้องการผมก็หามาหมดแล้วผมมีทุกอย่างเข้าไปดีกว่า
โว้เข้าไปแล้วโว้บาย
โอ้ที่นี่ที่ไหนโอ้ที่นี่มันมีเตียงยักษ์แล้วเนี่ยบอสล่ะ
อย่างใหญ่
<laughs> เออบอสอยู่ไหน
ในเมื่อตะกี้มันกำลังเรียกร้องหาบอสได้เลยกันผมเรียกเอานี่มาเลยคุณผู้ชมมันเรียกว่า Giant Footprint โหญาติ Giant Handprint อ่ะ เน่ มองงงไหมงงไหม
วะฮะเสียงอะไรฮะโอ้อะไรอ่ะเฮ้ย
งงงงแล้วนิดนึงงงนิดนึง
เฮ้ยนี่มันรอยตีนเฮ้ยมันมีสิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อยู่ไหนออกมาออกมาสิ
เอาล่ะคุณผู้ชมผมว่าจังหวะนี้รอให้มันหลอนแล้วมันออกจากบ้านไปก่อนเราใช้แผนการต่อไป
ฮ่าไม่ใช่ฉันกลัวหรอกนะฮ่าฉันแค่ไปเตรียมความพร้อมฉันแค่เข้ามาสำรวจไม่มีความจำเป็นที่ฉันจะต้องอยู่ต่อไปเพราะเราคือนักล่า monster ไม่ใช่นักสำรวจ ไปแล้วไปแล้ว
ถ้างั้นแล้วมันคงถึงเวลา hand footprint ปั๊บ
เออ เออ
ปั๊บ
เอออะไร อะไร
ปั๊บ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้มันเป็นรอยมือกับปีศาจที่ตัวใหญ่แล้วจิแกก็โผล่มาสิ ฉันพร้อมที่จะฆ่าแกเมื่อก่อนฉันก็ฆ่ามาแล้วเฮ้ยอยู่ไหน
ในเมื่อมันร้องขอหา monster ขั้นเทพงั้นก็จัดให้แบบเบิ่มๆได้เวลาลุยๆรัวรัว Giant footprint ทั้ง
ฮะ
map ทั้ง map ทั้ง map
โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าจอมาสั่น ไม่เอา
ในระหว่างมันกำลังซ่อนตัวอยู่นะคุณผู้ชมผมว่าผมมีแผนละผมจะทำการเข้าไปสร้างอะไรบางอย่างข้างในบ้าน giant นี้ดีกว่าเว้ยซึ่งผมจะเรียกมันว่าดวงตาแห่งปีศาจครับตรงนี้ละกันนี่นี่ตรงนี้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 แปะเข้าให้โอ้ my god แล้วแผนการต่อมานะคุณผู้ชมเพื่อให้มันออกมาจากไอ้รูหนูเนี่ยเราจะใส่อันนี้เข้าไปเว้ยคำสั่งนี้คำสั่งนี้คืออะไรดีครับจะเป็นการเรียกมันออกมา
ถ้าแกไม่อยากตายแล้วก็เข้ามาในบ้านสิน้องเออเออไม่ไป ผมกลัวแล้วครับผมกลัวแล้วอย่าทำอะไรผมเลยผมมาแล้ว
เอาว่ะคุณผู้ชมตอนนี้คือมันกำลังหลงกลเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วมันกำลังจะขึ้นบ้านเออรอดูแบบเบิ่มๆนะคุณผู้ชมเบิ่มๆ
เดี๋ยวนะตรงนั้นมันอ้าวไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้อ และตอนนี้คือมันเข้ามาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นแล้วผมจะทำคำสั่งนี้ครับคุณผู้ชมปั๊บ
อ่าอ่าอะไรอะไรกันเลยขึ้น เสียงคำสาป
ว้า
อ่าอ่าหนอนหนอนยังหนอนยังเนซึมิเนซึมิโดเรมอนกลัวดูอ่าไม่เอาเนซึมิอ่า
เฮ้ย
อ่าอ่าอ่าอะไรอะไรแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันคือผู้เล่นโนหนึ่งของไมค์ครับเออพวกแกมันกระจอกเกินไปกระจอกเกินไป กระจอกเกินไป
กระจอกเกินไปเหรอ
กระจอกเกินไปอ้า
เอาเรื่องว่ะมันไม่ตายเลยอุ้ยเหมือนว่าแผนการนี้จะไม่ได้ผลว่ะคุณผู้ชมแผนการนี้คือเหมือนจะล้มเหลวคือมันแบบถึกเกินไปว่ะงั้นผมว่า
เออตัวท้ายเหรอตัวท้ายเหรอเอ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 อพวกแกไม่ดีแค่นี้เหรอ
ผมว่าต้องแผนการนี้แล้วว่ะอาวุธระยะไกลโจมตีระยะไกลแต่ว่าผมจะคำสั่งนี้ครับคุณผู้ชมคำสั่ง Gigantic โอ้ my god เรามันออกมาคุณผู้ชมออกมามาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยอะ
โอ้ ยบ้านหลังนี้นี่มันอะไรนะกระจอกบอกให้เรียกไปแล้วจะลาดไม่มีอะไรเลยโอ้นึกว่ามียักษ์มีแค่หนูหนู อะไรอะไรอะไร
ก็เลยว่าแต่ต้องระยะไกลนะ
โอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอย่าอย่าอย่าอ่า
นะ นะนะนะ โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เอาเรื่องว่ะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องใช้ obsidian นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเก่งว่ะมันเก่งแน่มันเก่งดีแน่
โอ้ยโอ้ยอ่ะ <laughs> แค่นี้ก็ทำอะไรไม่ได้ โอ้ยกระจอกโอ้ย
ทุบทิ้งดิรออะไร ว้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเอามาแต่ดาวอ้าวโอ้ยหิมะหิมะไม่เอาดาวหนาวไม่เอาไม่เอาหิมะอ้า
ว้า โอ้ โหเอาหนีออกจากบ้านเฉยไปไหนอะ
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยขนาดย้อนได้มาโดนตรงนี้
เฮ้ย
ขึ้นอ่ะ อย่าอย่า
เริ่มหลอนแล้วอันนี้หลอนของจริงแล้วคุณผู้ชม
บ้านหลังนี้นี่เป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันอะไรเกินไปเนี่ยมันไม่ใช่บาคาร์บอ่ะบาคาร์บมันไม่เป็นแบบนี้ดิผมเอาไม้ครับผมคืนมาเอามังกรผมคืนมาเอาฮีโร่บะ อะไร ประตูเปิดเองได้ ย่าแต่งเองอะไรเนี่ยย่าไปแล้วไม่อยู่แล้วบ้านหน่อยได้
ตกใจหมดเลยเนี่ยหว่าตอนนี้เฮ้ยผมว่ามันอาจจะกลับบ้านมันหรือเปล่าไปเตรียมของขั้นสุดยอดอืมเป็นไปได้เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าเราต้องไปทำลายบ้านมันได้เลยดีกว่าและนี่คือกล่อง Giant ว้าวผมไปทำการใส่พวกไอเทมที่มัน เรียกว่าพวกกะโหลกไอเทมน่ากลัวน่ากลัวเข้าไปในกล่องนี้ดีกว่าคุณผู้ชมพอมันกลับมามันจะแบบเหวอทำไมมันมีไอ้พวกนี้ได้ยังไงนะ
เออ